มาแล้วมาแล้วมาแล้วแฮ่พี่น้องที่จ้ะ ไปอิ่มท้องแล้วไปต่อ ตามล่าหาสัตว์ต่อ มาเร็ว
โน่เดิน
โอ้โน เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วแฮ่พี่น้องที่จ้ะ ทิตา ให้เวิ้งหมีโอ้ยกระโดดขึ้นต้นไม้แล้วพี่น้อง ว้าย
ฟึน
ให้เบิ่งหมีบ่ได้ให้เบิ่งฟืน คุณแม่เขาว่าเขาเจ้าว่าหมีมันขึ้นต้นไม้ได้มันแม่นอีหลีเด้เนี่ยเบิ่งคุณนั่นตัวบักใหญ่น่ะ มันปีนต้นไม้ได้อีหลีเด้พี่น้องเบิ่งดู
พี่โน่พี่โน่ดูหมี
เฮ้ย พ่ออยู่ในป่าหมู่จั่งซี้นี่เนาะ บ่รอด
หมีไม่รอด
คุณ <laughs> ปีนต้นไม้ สวีเดนเขาก็ให้ล่าหมีคือกันเด้จ้ะเขาบ่ให้มันแพร่พันธุ์หลายเกินไปเพราะว่ามันเป็นอันตรายกับมนุษย์ แต่ว่าเขามีจำนวนจำกัด กำหนดให้เป็นปีละเท่านั้นเท่านี้โตก็ว่าไป เฮ้ยเห็นบ่พี่น้องเอ็ดเลดเลย ตัวบักใหญ่นึง คุณน่ะ ว้ายพี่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 ตัวนึงมันกำลังมา เออ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยมันเรื่องกล่องหอมไหมนี่ มันเรื่องกล่องหอม โน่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 กี่ตัวคะ โอ้
ดูมันเอาเหล็กมากั้นไว้ กั้นต้นไม้ไว้นะ
มันอันนี้ กัดต้นไม้ ต้นไม้หักหมดเขาเอามันเป็นเหล็กด้วยเนี่ยจ้ะสีน้ำตาลนี่มาใส่มันหะต้นไม้ไหม คือจังหลินหุ้ยหลินปิงบ้านเฮาบ่ <laughs> หนูมันคือยางจังซั่นลูกมันคือยางยุกยักยุกยักยุกยักจังซั่น
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียม
โอ้ยหุ่นน่ะตัวนึงอยู่ข้างหลังหุ่นตัวนึงอยู่ข้างหลังมันกำลังเล่นของเล่นอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยอยู่ข้างหลังคน โอ้ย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  อุ้ยเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหม้องให้มันเล่นพร้อมพู้นน่ะ
ละครหมี
เออเขาเจ้าเฮ็ดหม้องให้มันเล่นพร้อมอันสีเหลืองๆนั่น มี นกฮูกเออเห็นบ่น่ะ นกฮูก เห็นไหมเอาเห็นบ่เอา เห็นบ่เอา <laughs> โน่เห็นนกไหมลูก เฮ้ยมันหันมาแล้วน่ะ พิ๊บ พิ๊บ โอ้ยบางลูกคอยยืนอ่านหวานว่าอ่านออกนี่นี่ อ่านให้ฟังหน่อยเร็ว โอ้โหมีนกกี่ตัวเขาบอกว่ามีนกกี่ตัว หุ่นน่ะโอ้โห อันนี้ก็คือ หมาป่า3ตัว เบิ่งเขาจะเห็นจักตัวบ่ หมาป่านอนอยู่น่ะ สุนัขจิ้งจอก หมาป่าโอ้ยแมวป่าเห็นบ่พูดอยู่ในพุ่นน่ะ
เดี๋ยวว่ะ เดี๋ยวว่ะ
แซ่บ ว้าย โอ้ยแมวป่าจิตา จิตา โน่เห็นไหม แมวป่าลูก แมวป่า หาดูยากนะ
นี่ อาหารมัน
โอ้ยเบิ่งอาหารมันแหม แต่ญาติบ่นั่นเอ้ยซี่โครง ซี่โครงหยังวะงัวแต่ โอ้ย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  ไป หาเริ่มย่างลงแล้วเด้บาดที่นี่ย่างลงค่อยแล้วขอนแล้ว เอานกฮูก2ตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย โอ้ยนกฮูกขาวขาวพุ่นน่ะ เห็นบ่ นกฮูก นี่มันจะเป็นตัวแบบนี้
แกว่าแกจะพา แกว่าแกจะชวนมารอบนึงแกไม่เก็บกันครับ แม่ นู่นเห็นนกข้างบน สีขาวๆลูก แด้ สีขาว สีขาวเห็นไหมลูก
ใกล้สิสลบ
โน่
อีกตัวหนึ่งเนี่ยเอา นกฮูกภูเขาที่เขา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของเรา นี่ พูนเลี้ยวไปไกลๆไกลๆ หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องคนเขาเล่นสกีกันตอนนี้หิมะมันก็ละลายหมดแล้วจ้า พูนเบิ่งวิวไปได้ไกลๆพู้นเป็นน้ำเป็นหยังภูเขา
หิมะหิมะไอ้โน่หิมะ
หิมะหมดแล้ว หิมะหมดแล้วค่ะ
อยู่
ไปเฮาไปต่อ ค่ะสำหรับคลิปเที่ยวอันสวนสัตว์พาลูกๆเที่ยวสวนสัตว์ก็จบส่ำนี้แล้วจ้ะ เพราะว่าแบตใกล้สิหมดแล้ว <laughs> หวังว่าทุกคนคงชอบเด้อ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้นำในเด้อ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเด้อจ้ะหน้าร้อนสิมีคลิปลงหลายอยู่มีกิจกรรมหลายอยู่ มีกิจกรรมหลายอยู่จ้ะสิพาเข้าป่าหาเห็ดหาหยังพุ่นละ ให้พี่น้องหาซอยกัน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า
ครับ
บ๊ายบาย